คุณเคยรู้สึกเย็นสบายในห้องแอร์ที่ปิดหน้าต่างแน่นหนา แล้วจู่ๆ ก็สงสัยว่า ฉันกำลังหายใจในอากาศที่ปลอดภัยอยู่หรือเปล่า จะมีโอกาสขาดอากาศหายใจหรืออันตรายแค่เพราะนอนในห้องนี้ไหม คำถามนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในหัวคุณเท่านั้น แต่ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างร้อนแรงในโซเชียลมีเดียเมื่อเร็วๆนี้ โพสต์หนึ่งที่มีหัวข้อสะดุดตาว่าแอร์ไม่เคยฆ่าใคร แต่ความไม่รู้ต่างหากที่ทำได้ ได้ดึงดูดความสนใจและคอมเมนต์นับพัน ทำให้หลายคนตื่นตระหนก บางคนกังวลว่านอนในห้องปิดทึบกับแอร์จะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์สะสม จนอาจหายใจไม่ออก ผมร่วง หรือถึงขั้นอันตรายถึงชีวิต แต่ความจริงคืออะไร ความกลัวเหล่านี้มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือเป็นแค่ข่าวลือที่เกินจริง
วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยนี้ด้วยมุมมองทางวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง คุณจะไม่เพียงแค่เข้าใจว่านอนในห้องแอร์ที่ปิดทึบนั้นอันตรายหรือไม่ แต่ยังรู้วิธีปรับปรุงคุณภาพอากาศในห้องเพื่อให้หลับสบายและตื่นมาด้วยความสดชื่นมาสำรวจไปด้วยกัน และอย่าลืมตอบคำถามนี้ในช่องคอมเมนต์ คุณมีนิสัยปิดประตูหน้าต่างแน่นหนาเมื่อเปิดแอร์หรือไม่ แชร์เลย
เพื่อตอบคำถามว่านอนในห้องแอร์ที่ปิดทึบนั้นอันตรายหรือไม่ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจแนวคิดหลัก คาร์บอนไดออกไซด์ CO2 ทำงานอย่างไรในพื้นที่ปิด CO2 เป็นก๊าซธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อเราหายใจออกในกระบวนการหายใจ เมื่อคุณนอนในห้องปิดทึบที่มีแอร์ CO2 จากลมหายใจของคุณจะค่อยๆสะสม แต่ปริมาณ CO2 นี้มากพอที่จะก่อให้เกิดอันตรายหรือไม่
ลองนึกภาพห้องนอนทั่วไปที่มีขนาดประมาณ 20 ตารางเมตร สูง 3 เมตร ปริมาตรอากาศทั้งหมดในห้องจะอยู่ที่ราว 60,000 ลิตร ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่นอนหลับ 8 ชั่วโมงจะปล่อยCO2 ออกมาประมาณ 120 ถึง 160 ลิตร เมื่อคำนวณแล้ว ความเข้มข้นของCO2 ในห้องจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 2,600 ppm ส่วนในล้านส่วน ตัวเลขนี้ดูเหมือนสูง แต่เมื่อเทียบกับมาตรฐานความปลอดภัยแล้วเป็นอย่างไร ตามข้อมูลจากสำนักงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งสหรัฐอเมริกา OSHA ความเข้มข้นของCO2 ที่ต่ำกว่า 5,000 ppm ใน 8 ชั่วโมงถือว่าปลอดภัย และมีเพียงเมื่อความเข้มข้นเกิน 40,000 ppm ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้ในห้องนอนทั่วไป ถึงจะเริ่มก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต
ที่น่าสนใจคือห้องนอนส่วนใหญ่ไม่เคยปิดทึบอย่างสมบูรณ์จริงๆ ช่องว่างเล็กๆที่หน้าต่าง รอยแยกของประตู หรือแม้แต่ช่องระบายอากาศตามธรรมชาติบนผนัง ช่วยให้อากาศหมุนเวียนและให้CO2 ระบายออกไปได้ ดังนั้นการที่ความเข้มข้นจะถึง 40,000 ppm นั้นแทบเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง นอกจากนี้แอร์ไม่ได้ใช้หรือผลิต CO2 อย่างที่บางคนเข้าใจผิด หน้าที่ของแอร์คือเพียงทำให้อากาศเย็นลง โดยไม่ส่งผลต่อองค์ประกอบทางเคมีของอากาศในห้อง
แต่ความเข้มข้นของCO2ที่ระดับ 2,000 ถึง 5,000 ppm จะก่อให้เกิดปัญหาหรือไม่ บางคนอาจรู้สึกเหนื่อยล้า ปวดหัว หรือตื่นมาไม่สดชื่นเมื่อนอนในห้องที่มีCO2ระดับนี้ อย่างไรก็ตาม งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านชีวการแพทย์ เช่น ดร.เหงียนหงวูได้ระบุว่าไม่มีหลักฐานใดแสดงว่าระดับCO2นี้ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรง เช่น หายใจไม่ออกหรือผมร่วง ซึ่งเป็นข่าวลือที่ทำให้หลายคนกังวล คุณคิดอย่างไรกับตัวเลข 2,600 ppm ของCO2ในห้องนอน มันทำให้คุณประหลาดใจหรือไม่ แชร์ความคิดของคุณในช่องคอมเมนต์ แล้วเราจะไปสำรวจวิธีปรับปรุงคุณภาพอากาศในห้องกันต่อ
จะปรับปรุงคุณภาพอากาศในห้องแอร์ที่ปิดทึบได้อย่างไร เมื่อเราเข้าใจแล้วว่านอนในห้องแอร์ที่ปิดทึบไม่ได้อันตรายถึงชีวิต คุณอาจสงสัยว่า แล้วจะทำอย่างไรให้อากาศในห้องสดชื่นอยู่เสมอ เพื่อให้หลับสบายและตื่นมาด้วยความสดชื่น ถูกต้องแล้ว แม้ว่าระดับCO2ที่ 2,600 ppm จะไม่เป็นอันตรายร้ายแรง แต่ก็อาจทำให้รู้สึกเฉื่อยชาหรือไม่สบายตัวเมื่อตื่น โชคดีที่มีวิธีง่ายๆ ที่นำไปใช้ได้จริง และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากในการปรับปรุงคุณภาพอากาศในห้องนอนของคุณ มาสำรวจ 3 เคล็ดลับที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้
เคล็ดลับที่ 1 สร้างช่องว่างอย่างชาญฉลาดเพื่อให้อากาศหมุนเวียน วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการลดการสะสมของCO2คือการสร้างช่องว่างเล็กๆในห้อง เพื่อให้อากาศบริสุทธิ์จากภายนอกไหลเข้ามาและผลักCO2ออกไป แต่จะทำอย่างไรให้คงความเย็นจากแอร์และยังระบายอากาศได้ดี เคล็ดลับคือตำแหน่งและขนาดของช่องว่าง คุณสามารถเปิดหน้าต่างเพียง 0.5 ถึง 1 เซนติเมตร หรือสร้างช่องว่างถาวรใกล้เพดานที่มีพื้นที่ประมาณ 5 ถึง 10 ตารางเซนติเมตร เนื่องจากCO2เป็นก๊าซที่หนักกว่าอากาศ มันจะสะสมอยู่ด้านบน ดังนั้นช่องว่างใกล้เพดานจะช่วยให้CO2ระบายออกไปตามธรรมชาติ โดยไม่ลดประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์
เพื่อตรวจสอบว่าช่องว่างทำงานได้ดีหรือไม่ คุณสามารถวางกระดาษบางๆ ไว้ใกล้ช่องว่าง หากกระดาษสั่นเล็กน้อย แปลว่าอากาศกำลังหมุนเวียนดี ลองทำคืนนี้เลยและแชร์ผลลัพธ์ในช่องคอมเมนต์ คุณมักจะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้เมื่อใช้แอร์หรือไม่ ผลเป็นอย่างไร
เคล็ดลับที่ 2 ใช้พัดลมหมุนเวียนหรือพัดลมระบายอากาศขนาดเล็ก หากคุณต้องการเพิ่มการหมุนเวียนอากาศโดยไม่ต้องเปิดหน้าต่าง พัดลมหมุนเวียนหรือพัดลมระบายอากาศขนาดเล็ก เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม วางพัดลมไว้ในตำแหน่งสูง โดยหันไปทางช่องว่างหรือหน้าต่าง เพื่อสร้างกระแสลมที่ผลักCO2ออกไป พัดลมขนาดเล็กที่มีกำลังต่ำ ราคาเพียงไม่กี่ร้อยบาท สามารถสร้างความแตกต่างได้มาก สิ่งสำคัญคือเลือกพัดลมที่ไม่มีเสียงดังเพื่อไม่รบกวนการนอน
ตัวอย่างเช่น หากห้องนอนของคุณมีขนาด 20 ตารางเมตร พัดลมระบายอากาศขนาดเล็กที่มีอัตราการไหลของอากาศประมาณ 100 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ก็เพียงพอที่จะทำให้อากาศสดชื่น โดยไม่กระทบความเย็นของแอร์ อย่าลืมติดตั้งพัดลมให้ปลอดภัย หลีกเลี่ยงสายไฟหลวม และทำความสะอาดเป็นประจำเพื่อป้องกันฝุ่นสะสม คุณเคยใช้พัดลมระบายอากาศในห้องแอร์หรือไม่ ถ้าเคย แชร์ประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์
เคล็ดลับที่ 3 ตรวจสอบและบำรุงรักษาแอร์เป็นประจำ สิ่งที่มักถูกมองข้ามคือสภาพของแอร์เอง แอร์ที่สกปรก เต็มไปด้วยฝุ่น หรือทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่ลดคุณภาพอากาศ แต่ยังทำให้รู้สึกอึดอัดมากขึ้น ควรตรวจสอบและทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศของแอร์อย่างน้อยทุก 3 เดือน เพียงถอดแผ่นกรองออก ล้างด้วยน้ำอุ่นและสบู่อ่อน แล้วปล่อยให้แห้งสนิทก่อนใส่กลับ หากแอร์มีสัญญาณรั่วของก๊าซหรือทำความเย็นได้ไม่ดี ควรเรียกช่างมืออาชีพมาตรวจสอบ
นอกจากนี้ แอร์รุ่นใหม่บางรุ่นมีฟังก์ชันกรองอากาศหรือเพิ่มไอออน ซึ่งช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศในห้อง หากคุณกำลังพิจารณาอัปเกรดแอร์ ลองมองหารุ่นที่มีเทคโนโลยีนี้ คุณทำความสะอาดแอร์เป็นประจำหรือไม่ แชร์คำตอบ และเคล็ดลับการบำรุงรักษาของคุณในช่องคอมเมนต์
3 เคล็ดลับนี้ไม่เพียงช่วยลดการสะสมของCO2 แต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการนอนหลับ ช่วยให้คุณตื่นมาด้วยความสดชื่นและพลังงานเต็มเปี่ยม แต่การปรับปรุงอากาศเพียงอย่างเดียวเพียงพอหรือไม่ ในส่วนต่อไป เราจะเจาะลึกถึงนิสัยผิดๆในการใช้แอร์ที่หลายคนทำ พร้อมวิธีแก้ไขเพื่อให้การนอนหลับของคุณดีที่สุด คุณเดาได้หรือไม่ว่านิสัยไหนที่พบได้บ่อยที่สุด ติดตามต่อและอย่าลืมแชร์ความคิดของคุณ
นิสัยผิดๆในการใช้แอร์และวิธีแก้ไข คุณเคยเปิดแอร์ให้เย็นจัด ปิดทุกช่องว่าง และคิดว่านั่นจะช่วยให้หลับสบายขึ้นหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ ขอแสดงความยินดี คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ผู้คนนับล้านกำลังใช้แอร์ด้วยนิสัยที่ผิด ซึ่งส่งผลเสียต่อคุณภาพการนอนและสุขภาพโดยไม่รู้ตัว ในส่วนนี้เราจะเปิดเผย 3 นิสัยที่พบได้บ่อยที่สุดในการใช้แอร์ อธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหา และที่สำคัญกว่านั้นคือจะแก้ไขอย่างไร เตรียมพร้อมเปลี่ยนวิธีใช้แอร์และทำให้การนอนของคุณยอดเยี่ยมกว่าที่เคย
ความผิดพลาดที่ 1 ตั้งอุณหภูมิแอร์ต่ำเกินไป นิสัยที่พบได้บ่อยที่สุดคือการตั้งแอร์ให้เย็นจัด เช่น 16 หรือ 18 องศาเซลเซียส โดยหวังว่าห้องจะเย็นเร็วทันใจ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าอุณหภูมิที่ต่ำเกินไปไม่เพียงทำให้ตื่นมาด้วยผิวแห้ง เจ็บคอ แต่ยังทำให้ร่างกายเหนื่อยล้ามากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการนอนคือ 24-26 องศาเซลเซียส ขึ้นอยู่กับความชื้นและความสบายของแต่ละคน อุณหภูมิที่ต่ำเกินไปทำให้ร่างกายต้องปรับตัวเพื่อรักษาความอบอุ่น ส่งผลให้การนอนหลับในช่วง REM ซึ่งเป็นช่วงสำคัญสำหรับการฟื้นฟูพลังงานถูกขัดจังหวะ
วิธีแก้ไข ปรับแอร์ให้อยู่ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียสก่อนเข้านอน หากต้องการให้ห้องเย็นเร็ว สามารถตั้งที่ 22 องศาเซลเซียสในช่วง 30 นาทีแรก แล้วค่อยๆ ปรับขึ้นสู่ระดับที่เหมาะสม ใช้ผ้าห่มบางๆ เพื่อรักษาความอบอุ่นให้ร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณเท้าและหน้าท้อง เพื่อตรวจสอบว่าอุณหภูมิเหมาะสมหรือไม่ สังเกตความรู้สึกเมื่อตื่น หากผิวแห้งหรือจมูกตัน นั่นเป็นสัญญาณว่าอุณหภูมิต่ำเกินไป คุณมักตั้งแอร์ที่อุณหภูมิเท่าไหร่เมื่อนอน แชร์ในช่องคอมเมนต์และบอกเราว่าคุณมีปัญหากับอุณหภูมิต่ำหรือไม่
ความผิดพลาดที่ 2 ไม่ใช้โหมดนอนหรือตั้งเวลาปิด หลายคนเปิดแอร์ทั้งคืน โดยไม่ใช้โหมดนอน Sleep Mode หรือตั้งเวลาปิด ทำให้แอร์ทำงานต่อเนื่องด้วยกำลังสูง สิ่งนี้ไม่เพียงเพิ่มค่าไฟ แต่ยังทำให้อากาศในห้องแห้งมากขึ้น สร้างความไม่สบายให้ระบบทางเดินหายใจ โหมดนอนในแอร์ถูกออกแบบมาให้เพิ่มอุณหภูมิทีละน้อยในตอนกลางคืน เพื่อรักษาความสบายโดยไม่เย็นเกินไป หากไม่มีโหมดนี้ การปล่อยให้แอร์ทำงานต่อเนื่องอาจทำให้ตื่นมาด้วยความรู้สึกเฉื่อยชา เหมือนเพิ่งวิ่งมาราธอนในฝัน
วิธีแก้ไข ตรวจสอบว่าแอร์ของคุณมีโหมดนอนหรือไม่ ซึ่งมักมีสัญลักษณ์ Sleep หรือรูปพระจันทร์ หากมีให้เปิดโหมดนี้ก่อนนอน หากไม่มี ใช้ฟังก์ชันตั้งเวลาให้แอร์ปิดหลังจาก 4-6 ชั่วโมง เมื่อคุณหลับลึกแล้วและร่างกายไม่ต้องการความเย็นต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น หากเข้านอนตอน 22 นาฬิกา ตั้งให้แอร์ปิดตอน 3 นาฬิกา เพื่อให้อากาศยังคงสบาย ใช้ร่วมกับเคล็ดลับการสร้างช่องว่าง หรือพัดลมระบายอากาศที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ คุณมักใช้โหมดนอนในแอร์หรือไม่ แชร์คำตอบ และเคล็ดลับประหยัดไฟของคุณในช่องคอมเมนต์
ความผิดพลาดที่ 3 ตั้งแอร์ให้เป่าตรงตัว คุณมีนิสัยตั้งแอร์ให้เป่าตรงเตียงนอน โดยคิดว่านั่นจะทำให้เย็นกว่าไหม นี่เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ กระแสลมเย็นที่เป่าตรงร่างกายอาจทำให้ผิวแห้ง ปวดกล้ามเนื้อ และทำให้เป็นหวัดได้ง่าย โดยเฉพาะหากนอนในท่าที่ไม่มีการปกป้อง นอกจากนี้ลมเย็นที่พุ่งไปยังจุดเดียวจะทำให้อากาศในห้องกระจายไม่สม่ำเสมอ ส่งผลให้บางมุมของห้องยังรู้สึกอึดอัด
วิธีแก้ไข ปรับใบพัดของแอร์ให้ลมพุ่งขึ้นเพดาน หรือออกด้านข้าง เพื่อสร้างการทำความเย็นที่สม่ำเสมอ ถ้าเป็นไปได้ ติดตั้งแอร์ในตำแหน่งที่ลมไม่เป่าตรงเตียงนอน เคล็ดลับเล็กๆ คือใช้ม่านหรือแผ่นกั้นลมแอร์ ซึ่งมีราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท เพื่อกระจายลม ตรวจสอบว่าคุณรู้สึกถึงลมเย็นโดยตรงขณะนอนหรือไม่ หากรู้สึก ถึงเวลาปรับทันที คุณเคยมีปัญหากับลมแอร์หรือไม่ เล่าถึงวิธีจัดการของคุณในช่องคอมเมนต์
ด้วยการหลีกเลี่ยง 3 ความผิดพลาดนี้ และใช้วิธีแก้ไขง่ายๆ คุณจะไม่เพียงปรับปรุงคุณภาพการนอน แต่ยังประหยัดไฟและปกป้องสุขภาพ แต่แอร์ส่งผลต่อแค่อากาศและอุณหภูมิเท่านั้นหรือ ในส่วนต่อไป เราจะสำรวจว่าแอร์ส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมอย่างไร ตั้งแต่ระบบทางเดินหายใจจนถึงผิวหนัง และเคล็ดลับในการใช้แอร์อย่างชาญฉลาดเพื่อให้คุณมีสุขภาพดี คุณอยากรู้หรือไม่ว่าแอร์อาจส่งผลต่อผิวของคุณอย่างไร ติดตามต่อและอย่าลืมแชร์ความคิดของคุณ
แอร์ส่งผลต่อสุขภาพของคุณอย่างไร และวิธีป้องกัน คุณเคยตื่นขึ้นหลังจากนอนในห้องแอร์ทั้งคืนแล้วรู้สึกตาแห้ง ผิวหมองคล้ำ หรือจามไม่หยุดหรือไม่ ถ้าเคย คุณไม่ได้เป็นคนเดียว แอร์แม้จะมอบความเย็นสบาย แต่ก็อาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ ตั้งแต่ระบบทางเดินหายใจ ผิวหนัง ไปจนถึงดวงตา แต่ไม่ต้องกังวล ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะเปิดเผยผลกระทบที่ชัดเจนของแอร์ต่อร่างกาย พร้อมเคล็ดลับง่ายๆ แต่ได้ผลจริงในการปกป้องสุขภาพ มาสำรวจเพื่อเปลี่ยนห้องแอร์ของคุณให้เป็นสถานที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ
ผลกระทบที่ 1 ระบบทางเดินหายใจและความเสี่ยงจากอากาศแห้งเมื่อแอร์ทำงาน มันจะดูดความชื้นจากอากาศเพื่อทำความเย็น ทำให้ความชื้นในห้องลดลง บางครั้งเหลือเพียง 30-40% แทนที่จะเป็นระดับที่เหมาะสมคือ 50-60% ความชื้นต่ำนี้อาจทำให้เยื่อบุจมูกและคอแห้ง ส่งผลให้รู้สึกระคายเคือง ง่ายต่อการเป็นหวัดหรือระคายเคืองในโพรงจมูก โดยเฉพาะหากแอร์ไม่ได้ทำความสะอาดเป็นประจำ ฝุ่นและแบคทีเรียที่สะสมในแผ่นกรองอาจกระจายสู่อากาศ เพิ่มความเสี่ยงต่อการแพ้หรือติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ
วิธีป้องกัน วางเครื่องทำความชื้นขนาดเล็กในห้องนอน ราคาเริ่มต้นเพียง 200 บาท เพื่อรักษาความชื้นที่ระดับ 50-60% คุณสามารถเติมน้ำมันหอมระเหยธรรมชาติ เช่น เปปเปอร์มินต์หรือลาเวนเดอร์ เพื่อให้อากาศหอมสดชื่น อย่าลืมใช้น้ำสะอาดในเครื่องทำความชื้น และทำความสะอาดเครื่องทุกสัปดาห์เพื่อป้องกันเชื้อรา นอกจากนี้ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนนอน และวางขวดน้ำไว้ใกล้เตียง เพื่อจิบหากตื่นกลางดึก คุณเคยรู้สึกจมูกแห้งเมื่อนอนในห้องแอร์หรือไม่ แชร์วิธีจัดการของคุณในช่องคอมเมนต์
ผลกระทบที่ 2 ผิวหนังและปัญหาการสูญเสียน้ำ ผิวของคุณเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ใหญ่ที่สุดของแอร์ อากาศแห้งจากแอร์ทำให้ความชื้นตามธรรมชาติของผิวระเหยไป ส่งผลให้ผิวหยาบกร้านลอก หรือแม้แต่เร่งการชราของผิว หากคุณมีผิวแพ้ง่าย อาจเกิดอาการคันหรือผื่นแดงได้ หลายคนคิดว่าการบำรุงผิวตอนกลางวันเพียงพอ แต่ในความเป็นจริง ช่วงเวลานอนหลับตอนกลางคืนคือช่วงที่ผิวต้องการการปกป้องมากที่สุด
วิธีป้องกันก่อนนอน ทาครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมอย่างกรดไฮยาลูรอนิก หรือกลีเซอรีนเพื่อกักเก็บความชื้น อย่าลืมใช้ลิปบาล์มเพื่อป้องกันริมฝีปากแตก เคล็ดลับเล็กๆ แต่ได้ผลคือวางอ่างน้ำเล็กๆ ไว้ในห้องใกล้แอร์เพื่อเพิ่มความชื้นตามธรรมชาติ หากต้องการลงทุนระยะยาว พิจารณาติดตั้งแอร์ที่มีฟังก์ชันควบคุมความชื้น ตรวจสอบผิวของคุณหลังนอนในห้องแอร์ หากรู้สึกแห้งหรือตึง นั่นเป็นสัญญาณว่าต้องเพิ่มความชื้นทันที คุณมีนิสัยบำรุงผิวก่อนนอนหรือไม่ แชร์เคล็ดลับการดูแลผิวของคุณในช่องคอมเมนต์
ผลกระทบที่ 3 ดวงตาและอาการตาแห้ง คุณรู้หรือไม่ว่าการนอนในห้องแอร์อาจทำให้ตาแดงแสบหรือรู้สึกเหมือนมีทรายในตา นี่คืออาการตาแห้งซึ่งเกิดขึ้นเมื่อความชื้นต่ำทำให้น้ำตาระเหยเร็วขึ้น โดยเฉพาะหากนอนในตำแหน่งที่ลมแอร์เป่าตรงหน้า ผู้ที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์นานๆ หรือใส่คอนแทคเลนส์จะยิ่งเสี่ยงต่อปัญหานี้ หากไม่จัดการอาการตาแห้งอาจทำให้รู้สึกไม่สบายต่อเนื่อง และส่งผลต่อการมองเห็น
วิธีป้องกันใช้ยาหยอดตาชนิดสำหรับตาแห้งที่หาซื้อได้ทั่วไปก่อนนอน เพื่อรักษาความชื้นให้กระจกตา เลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารกันบูด และปรึกษาแพทย์หากใช้บ่อยๆ นอกจากนี้ ปรับทิศทางลมแอร์ให้ไม่เป่าตรงหน้า และหลับตาให้สนิทขณะนอน เพื่อลดการระเหยของน้ำตา เคล็ดลับที่น่าสนใจคือวางผ้าชุบน้ำหมาดๆไว้ใกล้หมอน เพื่อเพิ่มความชื้นเฉพาะที่บริเวณศีรษะ คุณเคยรู้สึกตาแห้งเมื่อนอนในห้องแอร์หรือไม่ แชร์ประสบการณ์และวิธีแก้ไขของคุณในช่องคอมเมนต์
จากการสำรวจในวันนี้เราได้คลายข้อสงสัยว่านอนในห้องแอร์ที่ปิดทึบไม่ได้อันตรายอย่างที่หลายคนคิด ตราบใดที่คุณรู้วิธีจัดการอากาศและใช้แอร์อย่างถูกต้อง ตั้งแต่การเข้าใจบทบาทของCO2 การใช้เคล็ดลับปรับปรุงการหมุนเวียนอากาศ หลีกเลี่ยงนิสัยผิดๆ ไปจนถึงการปกป้องสุขภาพระบบทางเดินหายใจ ผิว และดวงตา ตอนนี้คุณมีเครื่องมือครบมือเพื่อเปลี่ยนห้องแอร์ให้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการนอนหลับที่มีคุณภาพ เริ่มใช้เคล็ดลับเหล่านี้คืนนี้เพื่อสัมผัสความแตกต่าง
แต่ก่อนจะจากไป ตอบคำถามสุดท้ายนี้ หลังจากดูวิดีโอนี้ คุณจะเปลี่ยนนิสัยใดในการใช้แอร์ แชร์คำตอบของคุณในช่องคอมเมนต์ เพราะเราอยากฟังเรื่องราวของคุณ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัว และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่มีคุณค่าต่อไป ร่วมกันสร้างชุมชนที่มีสุขภาพดีและฉลาดขึ้นทุกวัน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า